เสมา1รับมอบคอมพิวเตอร์จากบริษัท HP Incorporated Thailand และมูลนิธิ Junior Achievement Thailand ให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กด้อยโอกาส เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานรับคอมพิวเตอร์โดยบริษัท HP Incorporated Thailand และมูลนิธิ Junior Achievement Thailand ที่บริจาคคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีพลเอกอภิชาติอุ่นอ่อน ประธานคณะทำงานฝ่ายอำนวยการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางภัทริยาวันพันน้อย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ หม่อมหลวงปริยดาดิศกุล กรรมการอำนวยการมูลนิธิ Junior Achievement Thailand คุณวรานิช อธิจรัสโรจน์ กรรมการผู้จัดการบริษัท HP Incorporated Thailand ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้แทนทั้งสององค์กร และผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมณห้องประชุมราชวัลลภชั้น 2 อาคารราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญกับการร่วมกันยกระดับคุณภาพการศึกษาภายใต้แนวคิด เรียนดีมีความสุข ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดีที่บริษัท HP Incorporated Thailand บริจาคคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียน ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้เด็กได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพผ่านเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมทั้งมูลนิธิ Junior Achievement Thailand ที่ช่วยเป็นสื่อกลางในครั้งนี้ ขอให้โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 58 จังหวัดนนทบุรี ใช้คอมพิวเตอร์ให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนให้มากที่สุด นางภัทริยวรรณพันน้อย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกล่าวว่า คอมพิวเตอร์จากท่านผู้มีจิตเมตตาที่บริจาคให้กับโรงเรียนทั้งสองแห่งนี้ เป็นการให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กด้อยโอกาส ซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนเกิดสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทำให้นักเรียนและครูมีความสุขในทุกวัน ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ